ครับชิงเลยนะคู่นี้ชิงที่หนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับรู้เรื่อง มีอะไรแย้งผมจัดให้ โอเคนะครับ แดงเข้านะครับสายน้ำนะครับ จบนะครับสายน้ำได้ที่หนึ่งนะครับ ที่ เอาละครับพร้อมสตาร์ทได้เลยครับ พร้อมสตาร์ทนะครับพร้อมนะครับ ดูกรรมการ ออกตัวกันไปแล้วครับอืออาร์อืออาร์โอ้โหขึ้นน้ำอย่างกับสองตอน เอาละครับอีกลำเน้นอีกลำแสบเอาละครับคัดกันมาแล้วครับ ใจเย็นครับฟังกรรมการปลายเส้นเท่านั้น
เฮ้ยไปแล้วตังค์มา1,000เร็ว ไปแล้วทำไมอ่ะอะไรพี่ ก็54ให้ลองไป800อ่ะ
เข้า อะไรพี่ใครเข้าใครเข้า ฮะ น้ำเงินเข้านะครับน้ำเงินนะครับ เจดีหอยสองเข้านะครับ
เดี๋ยวก่อนอันตรายแป๊บนึงอันตราย
ปล่อยเลยครับไม่รอ เรือเหล็กไม่จมสองตาจมแน่นอน พร้อมนะครับ ไปออกไปเลย น้ำเงินเข้านะครับสายน้ำหนึ่งเข้าไปนะครับ ได้ครับ ขอติดเครื่องแล้วเบิ้ลเลยครับ เอาละครับเบิ้ลเข้าไปครับ พร้อมแล้วครับออกครับเอาพร้อมแล้วครับหนึ่งสอง ออกกันไปแล้วเอาแล้วครับ เสียครับซุ่มซ้อมอยู่ด้วยกันนะครับคู่นี้โอ้โห น้ำฟุ้งไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเพิ่งถึงธงแรกแล้วนะครับ เรามี4ธงครับ5 นาทีธงแรกนะครับ แล้วที่เหลือคิดเอาเอง ดูให้ดีนะครับสายตาอาจจะแย่ น้ำเงินเข้านะครับ สายน้ำครับ